นี่พี่มันจะได้ผลจริงเหรอ ถ้าเอาผ้าผืนเนี้ยที่มีเลือดของกระสือน่ะมาต้มเราจะรู้ได้จริงๆเหรอ
มันต้องได้ผลแน่นอนเชื่อพี่สิ เพราะตำนานเขากล่าวไว้ว่าถ้าเอาผ้าที่มีรอยของกระสือเนี่ยมาต้มกระสือจะปวดแสบปวดร้อนที่ท้องแล้วมันจะมาขอร้องให้เราเนี่ยหยุดต้มผ้าผืนนี้เอาละน้ำเดือดกำลังดีละเดี๋ยวเราค่อยๆช่วยกันพับผ้าแล้วก็ใส่ลงไปในหม้อได้เลย
จ้ะพี่ วันนี้สินะ เราจะได้รู้สักทีว่ากระสือตนนั้นน่ะมันเป็นใครกันแน่
ใช่แล้วเราน่ะจะหาคนน่ะมาปราบมัน กัปตันมีเรื่องอะไรหรือเปล่านะเรียกเราตั้งแต่หัววันเลยรีบๆไปดีกว่าเดี๋ยวเขาจะรอนานอย่าชักช้าเดี๋ยวเราช่วยๆกันเอาผ้าผืนนี้ใส่ลงไปหม้อเลยน้ำเดือดแล้ว
โอเคจ้ะพี่ ฉันก็อยากรู้แล้วเหมือนกัน
เอ๊ะตรงริมชายหาดนั่นเขาทำอะไรกันน่ะทำไมเขาเอาผ้ามาต้มแบบนั้นน่ะหรือว่าผ้าผืนนั้นมีอะไรหรือเปล่าเอ๊ะเดี๋ยวนะฉันเห็นอะไรคราบอะไรสีแดงๆอยู่ที่ผ้านั้นน่ะเฮ้ยสวยแล้วนั่นผ้าที่ฉันไปเช็ดปากนี่นาทำยังไงดีล่ะเป็นผ้าของชาวบ้านคนดีซะด้วยฉันจะทำยังไงดีฉันจะทำยังไงดีเขาต้องรู้แน่ๆว่าฉันน่ะเป็น อ๋อฉันคิดออกแล้วว่าฉันจะทำยังไงทำแบบนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวขับรถลงไปก่อนละกัน รับรองว่าถ้าสองคนนั้นได้ยินเนี่ยมันต้องบันเทิงกันแน่นอน พี่สองคนจะทำอะไรน่ะจะต้มผ้านี้เหรอเฮ้ยพี่หยุดนะมันทำไม่ได
อ้าวนี่น้องเป็นใครเนี่ยทำไมมาสั่งแบบนี้เนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องของกระสือนะน้องเราอะต้องต้ม
้ นั่นสิทำไมถึงต้มไม่ได้หรือว่าน้องจะเป็นกระสือจริงๆโอ้ยพี่ไปกันใหญ่แล้วเดี๋ยวหนูจะบอกเหตุผลให้ฟังเตรียมยาดมตาบุยเสียได้เลยพี่ต้องเป็นลมแน่ๆคือรอยเลือดนี้นะคะมันเป็นรอบเดินของตัวเองหนูก็เลยมาเช็ดมันเปลือยนะตอนนั้น <laughs> ฮิฮิฮิ ฮะอะไรนะโอ้ตายจะเป็นลมจริงสิคะหนูจะมาพูดเล่นทำไมล่ะถ้าพี่เป็นลมเนี่ยเดี๋ยวหนูเอายาดมตาบุยเสียแล้วนะคะไม่ต้องห่วงค่ะเพราะเขาไม่ได้จ่าย โอ้ตายไม่น่าคิดเลยว่านี่ฉันคิดผิดเหรอเนี่ย
โธ่ไหนพี่บอกว่ามันเป็นเลือดของกระสือยังไงล่ะทำไมจะมันเป็นแบบนี้ได้
โอ้ขอโทษพี่เชื่อเรื่องกระสือไปหน่อยนะฮิฮิฮิได้ผลเหมือนกันแฮะนี่ฉันคิดได้ยังไงกันเนี่ยแต่ก็เธอเดี๋ยวเรารีบไปกับตันดีกว่าน่าจะรอนานแล้ว นี่มันผ่านมาหลายนาทีแล้วนะทำไมอันนายังไม่มาอีกเนี่ยหรือว่าติดธุระอยู่หรือเปล่า
เฮ้ยลูกคนนี้นี่รอผู้หญิงคนนั้นเป็นชั่วโมงแล้วนะเนี่ยทำไมยังไม่มาอีกนะนี่ลูกรอเพื่อนของลูกอยู่หรอ
ใช่แล้วครับพอดีผมรออยู่นะนี่มันผ่านมาหลายนาทีแล้วยังไม่มาอีก
ลูกไม่ต้องเป็นห่วงมันหรอกนะบางทีก็จะติดธุระก็ได้ก็เลยมาช้าเดี๋ยวแม่นำไปเตรียมอะไรไว้ให้ก่อนละกันนะด้านบนใช่ไหมที่เราจะนัดกันน่ะ
อืมก็ดีเหมือนกันนะครับคุณแม่ให้คุณแม่ไปเตรียมไว้เลยนะครับเดี๋ยวคุณอนนามาเขาจะได้ไม่ รอนาน
จ้ะลูกเดี๋ยวแม่นำไปเตรียมให้ก่อนนะ
ครับแม่เดี๋ยวผมขึ้นไปนะครับ บ้านหลังนี้น่าจะใช่บ้านของกัปตันแหละนะโอ้โหสวยหรูหรามากๆเลยอ่ะไม่รู้ว่ากัปตันเนี่ยจะมารอหรือเปล่านั่นไงอยู่หน้าบ้านนี่นา กัปตันฉันมาถึงแล้วขอโทษนะที่มาช้าเมื่อกี้มีเรื่องนิดหน่อยนะ อ้าวคุณอนนามาถึงแล้วหรอครับผมก็ว่าอยู่ว่าทำไมช้ามันมีปัญหากันนี่เองแต่ไม่เป็นไรครับอันนาไม่ต้องเป็นห่วงไปนะบ้านหลังนี้เนี่ยเข้ามาได้เลย ฉันเข้าได้จริงๆหรอ ฉันเกรงใจอ่ะ เข้าได้สิผมไม่ว่าอะไรเพราะว่าคุณมาดีไม่ได้มาร้าย
หันก็ได้ค่ะ
โอเคฮันเดี๋ยวเราขึ้นไปบนดาดฟ้ากันเลยดีกว่านะครับ
อ้าวมาถึงกันแล้วเหรอจ๊ะ มาช้าจังเลยนะ แต่ไม่เป็นไรเอาเถอะฉันน่ะเตรียมของไว้ให้กินกันเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเชิญตามสบายเลยนะลูก
เออคุณแม่ครับ นี่คืออันนานะครับ ที่อยู่ข้างหลังผม เขาน่ะเป็นคนที่ทำงานที่กับผมด้วย แล้วก็เป็นเพื่อนกันนะครับ สวัสดีค่ะคุณนายินดีที่รู้จักนะคะ อ๋อ ยินดีที่รู้จักจ้ะลูก
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ เด็กคนนี้ทำไมฉันรู้สึกคุ้นๆจังแฮะ
แต่เอ๊ะคุณนานี่ทำไมฉันรู้สึกคุ้นๆหน้าจังเลยอะเหมือนเคยเจอกันที่ไหนมาก่อน
กัปตันแม่ว่าเรามีเรื่องต้องคุยกันนะลงไปกับแม่ด้านล่างเดี๋ยวนี้
ทำไมหรอครับคุณแม่หันก็ได้ครับอันนาคุณรอผมแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมกลับมา ไหนครับคุณแม่คุณแม่มีเรื่องอะไรจะคุยกับผมหรือเปล่าครับเห็นเรียกให้ผมลงมาด้านล่าง
นี่กัปตันแม่ไม่เข้าใจเลยนะว่าทำไมลูกน่ะจะต้องเอาผู้หญิงคนนี้มาคบเป็นเพื่อนด้วยผู้หญิงมีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไม่เลือกคะแม่ไม่ชอบเลยผู้หญิงคนนี้น่ะ
คะ
ทำไมหรอครับทำไมคุณแม่ถึงไม่ชอบอันนาอันนาเขาเป็นคนดีนะครับทำไมคุณแม่ถึงไม่ชอบขอเหตุผลหน่อยครับ
ก็มันกับแม่น่ะช่างเถอะเอาเป็นว่าแม่ไม่ชอบผู้หญิงคนนี้ละกันนะยังไงลูกก็ต้องหยุดกับผู้หญิงคนนี้ซะแล้วก็เลิกคบไปเลยถ้าลูกยังคบอีกแล้วก็แม่จะไม่คุยกับลูกอีกแล้วก็อย่าเอาหน้ามาให้แม่เห็นอีกนะ
เออ ก็
คุณแม่มีเหตุผลแค่นี้ใช่ไหมครับงั้นผมต้องขอโทษด้วยที่ผมทำตามคำสั่งของคุณแม่ไม่ได้
นี่ลูกทำไมลูกต้องไปคบมันด้วยอ่ะมันไม่มีหัวนอนปลายเท้าเลยนะ
คุณแม่พูดแบบนี้นะมันไม่ถูกต้องเลยนะครับถึงเขาจะไม่มีหัวนอนปลายเท้าเป็นคนจนหรือมีฐานะยังไงก็แล้วแต่เขาก็เป็นคนเหมือนกันนะครับเราไม่ควรที่จะไปพูดบั่นทอนกำลังใจเขาแบบนี้
ได้ถ้าแกคิดว่าผู้หญิงของแกน่ะดีแล้วก็วิเศษวิโสกว่าแม่ของมันน่ะก็ขนของแล้วก็ไปอยู่กับมันเลยไป
คุณแม่จะเอาอย่างนั้นใช่ไหมครับได้ ใช่สิผู้หญิงคนนี้นี่นาที่เราเจอกันตอนเด็กๆน่ะตอนที่ฉันถูกทิ้งแล้วอยู่หน้ามินิมาร์ทตรงนั้นที่รอรถเมล์น่ะแล้วก็เขาน่ะดูถูกเหยียดหยามฉันแน่นอนไปนานสักขนาดนี้ต้องมีเรื่องกันแน่ๆ ผมมาแล้วนี่คุณรอนานหรือเปล่าเนี่ยก็ไม่นานเท่าไหร่ค่ะว่าแต่ทำไมสีหน้าคุณดูไม่ดีเลยอ่ะนี่คุณโอเคหรือเปล่าผมไม่เป็นไรครับผมโอเคดีผมว่าเดี๋ยวเราไปคุยกันที่อื่นดีกว่านะครับที่นี่นะเสียบรรยากาศหมดแล้ว
เปล่า อ้าว
คุณมันเกิดอะไรขึ้นหรอมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าเนี่ยผมก็แค่อยากเปลี่ยนบรรยากาศนะถ้างั้นก็ได้ค่ะ นี่คุณผมขอถามอะไรหน่อยสิคุณกับแม่ของผมเนี่ยเคยเจอกันแล้วหรอทำไมตอนเจอกันเนี่ยสีหน้าของคุณแล้วก็คุณแม่ของผมเนี่ยดูไม่ดีกันเลยถามฉันแบบนี้สงสัยคุณน่าจะทะเลาะกับแม่คุณมานะสิท่าถ้าคุณอยากรู้เนี่ยเป็นว่าเดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังละกันนะรับมาเลยครับผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเป็นยังไงเรื่องน่ะมันมีอยู่ว่าฉันจะเล่าย้อนไปเมื่อตอนฉันเด็กๆที่ยังไม่มีพี่ราชาเก็บฉันน่ะไปเลี้ยงขนมสักห่อนึงได้ไหมคะ
ถาม เอา เรื่อง
หนูไม่ได้กินอะไรเลยอะค่ะเด็กนี่จะขอขนมหรอ ก็ไปซื้อเองสิฉันไม่ให้หรอกนะ <laughs> นะคะคุณนาหนูขอจริงๆเถอะนะคะหนูยังไม่ได้กินอะไรเลยแถมหนูไม่มีเงินมากขนาดนั้นด้วยฉันบอกไม่ให้ก็คือไม่ให้ยังไงล่ะนี่ฟังไม่รู้เรื่องหรอขนมเนี่ยฉันอะจะตั้งใจซื้อไปให้ลูกชายของฉันไม่ใช่แกถ้าแกอยากกินนะก็ไปซื้อเองไม่ใช่มาขอของฉัน
ฉัน
แต่งตัวก็ดูดีจรจัดก็จรจัดไปขอทานคนอื่นไปฉันน่ะไม่มีทางให้คนจรจัดอย่างแกเด็ดขาดการที่คุณนาพูดแบบนี้น่ะเมื่อเหมือนกับการเรื่องมันเป็นแบบนี้นี่เองคุณแม่ของผมน่ะก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วชอบดูถูกคนไปทั่วน่ะแต่คุณไม่ต้องเป็นห่วงไปนะคุณมีผมอยู่เดี๋ยวผมจะปกป้องคุณเองแล้วอีกอย่างหนึ่งนะผมไม่เคยมองคุณที่ฐานะหรือว่าอะไรเลยผมมองคุณที่นิสัยคุณน่ะเป็นคนใจดีแล้วก็มีเมตตากรุณามากๆขอบคุณที่คุณเข้าใจฉันนะคะเรื่องการดูถูกอะไรเนี่ยฉันไม่สนใจละค่ะเพราะฉันเนี่ยมีวันนี้ได้ก็เพราะตัวเองแล้วค่ะคุณทำได้มาถึงขนาดเนี้ยคุณก็เก่งมากแล้วนะ
พี่ฉันไม่อยากให้มันน่ะขึ้นเวทีเดียวกับหนูเลยอะเรามาหาวิธีจัดการมันดีไหม
อุ๊ยคุณน้องค่ะเรื่องแบบนั้นนะให้มากเลยค่ะพี่น่ะเตรียมไว้แล้วค่ะเรื่องสนุกสนุกนะคะรับรองว่าเลิศแน่นอนจริงเหรอพี่สมละที่เป็นพวกของหนูแต่สิ่งหนึ่งที่มันน่าจะสนุกกว่านะอะไรเหรอคะคุณน้อง
หนูว่านะคะลองเปิดแอปกลุ่มเพื่อโจมตีมันดีกว่าไหมคะแบบนี้นะสนุกดีออก
คุณน้องจะเอาจริงเหรอคะแบบนี้นะมันเดือดร้อนแน่เลยนะคะ
พี่น่ะไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอกเรื่องเนี้ยน้องจะมาโจมตีเรื่องหานแล้วก็เรื่องสำคัญต่างๆและสิ่งสำคัญน้องจะหาจุดบกพร่องของมันและเปิดโปงให้ได้
คุณน้องเอาแบบนั้นก็เอาคนเดียวเลยค่ะพี่ไม่เอาด้วยนะคะ
ถึงพี่จะปฏิเสธยังไงพี่ก็ต้องช่วยหนูอยู่ดีถ้าพี่ไม่ช่วยนะพี่รู้ใช่ไหมว่าจุดจบของพี่จะเป็นยังไงคืนนี้เราจะไปดูที่บ้านมันกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในตอนกลางคืนนะฉันเห็นมันทำตัวแปลกๆน่าสงสัยมากๆ
พี่ก็สังเกตเห็นเหมือนกัน
ว้าวท่านพูดจริงเหรอคะที่จะเลื่อนทางคอนเสิร์ตนะคะมาจัดไวขึ้นนะคะได้เลยค่ะเดี๋ยวฉันจะเตรียมคนของฉันเนี่ยฝึกซ้อมเลยนะคะ
ใช่แล้วครับก็เลยมาบอกคุณเนี่ยให้เตรียมตัวไว้เลยเพราะว่ามีคนหลายคนเนี่ยอยากดูวงของคุณมาก
ขอขอบพระคุณที่ท่านไว้ใจแล้วก็เมตตาค่ายเพลงซากุระเรคคอร์ดของเรานะคะเราจะไม่ทำให้พวกคุณเนี่ยผิดหวังเลยนะคะเดี๋ยวเชิญท่านเนี่ยไปคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกับดิฉันก่อน
นะ
ๆได้เลยครับ
นะคะ กราบนมัสการค่ะหลวงพ่อคือหนูอยากรู้ว่าว่านกระสือน่ะมันอยู่ที่ไหนหรอคะเห็นคนแถวนี้เขาบอกว่าหลวงพ่อนั่นแหละค่ะที่รู้
อาตมารู้ว่ามันอยู่ที่ไหน เดี๋ยวอาตมาจะบอกพิกัดให้ละกันนะว่าสถานที่ที่ว่านกระสืออยู่นะมันอยู่ที่ไหนมันอยู่ที่ริมภูเขานะแล้วก็มันจะมีบ้านมีกระท่อมมันแหละแล้วก็ต้นว่านกระสือจะอยู่บนภูเขานะไปตามทางของแก๊งยากุซ่าเลยมันห่างจากยากุซ่าสีชมพูไปเยอะมากๆเลยนะแล้วก็ให้ลงแล้วก็จะขี่จักรยานหรือว่าเดินไปเลยก็ได้แต่มันอยู่ไม่ไกลมากจะเห็นว่านกระสือมาตั้งแต่ตรงนั้นเลยที่เราเดินนั่นแหละว่านกระสือตรงนั้น
นั่นแหละ
จริงเหรอคะขอบคุณหลวงพ่อมากเลยนะคะเออแล้วขอถามหน่อยได้ไหมคะว่ามันสามารถปลูกเองได้ไหม
มันก็ปลูกเองได้แต่ว่ามันขึ้นยากมากๆเลยนะแผ่นดินแถบบ้านเราอ่ะ
อ๋องั้นฉันไม่ปลูกละกันค่ะขอบคุณหลวงพ่อมากๆเลยนะคะ
คุณลงมาได้แล้วนะครับคุณจะอยู่ในนั้นไปเลยเหรอนี่นายจะบ้าเหรอให้ฉันนอนเป็นรถน่ะถึงบ้านแล้วฉันก็รู้แล้วนะว่าหน้าที่ของฉันต้องลงขอโทษด้วยนะที่พาคุณไปเที่ยวนะจนลืมเวลาจนพาคุณกลับบ้านเนี่ยค่ำเลยแล้วขอโทษเรื่องวันนี้ด้วยนะครับที่ทำให้มีปัญหากันนิดนึงนะครับไม่เป็นไรหรอกจ้ากัปตันฉันเข้าใจดีเอาเถอะแต่ก็ขอบคุณมากๆเลยนะที่อุตส่าห์มาส่งนะแล้วก็ฉันขอฝากจักรยานไว้ที่บ้านนายก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าฉันจะไปเอา
แล้ว เออได้เลย
เดี๋ยวผมมารับนะพรุ่งนี้เช้า
จ้ะ
เดี๋ยวฉันโทรไปนะตอนเช้าอ่ะนี่น้องซาร่าค่ะเรามาแอบดูแบบนี้เนี่ยเขาจะไม่สงสัยจริงๆหรอกค่ะ
ถ้าเขาจะสงสัยก็เพราะว่าพี่พูดมากยังไงล่ะ
โอ้ยขอโทษค่ะขอโทษจริงๆนะคะที่พูดปากแล้วดูใช้ไว้ไหนพี่โอ้
พี่อย่าอย่าปล่อยอย่าพูดมากนะฉันฟังมันไม่รู้เรื่องถ้ายังไม่เงียบเดี๋ยวฉันเอาสกอตเทปมาอุดเลย
โอ้จ้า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 พี่ไม่พูดหรอกค่ะ
สงสัยจังเลยว่ามันมีอะไรแปลกๆอยู่หรือเปล่า วันนี้แหละฉันจะต้องรู้ให้ได้
นี่มันก็ดึกมากแล้วเดี๋ยวเราเข้าบ้านก่อนละกันนะส่วนนายนะขับรถดีๆล่ะไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้บ๊ายบายบ๊ายบายครับฝันดีนะครับจ้าบ๊ายบายนะ
เฮ้ยพี่ ทำไมถึงหยุดได้ล่ะมันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
โอ้นั่นสิค่ะพี่ก็สงสัยเหมือนกันเดี๋ยวเราลองดูไปก่อนละกันนะอันนาเป็นอะไรเปล่าทำไมต้องหยุดไปเนี่ยโอเคไหมกัปตันนายรีบไปรีบหนีไปรีบหนีไป
เฮ้ยพี่เสียงอะไรมันออกมาจากตู้อะ
นั่นสิค่ะมันดูท่าจะไม่ดีแล้วนะคะเนี่ยหนีไปคุณฉันไม่อยากทำร้ายคุณคุณหนีไปกัปตัน รีบไป รีบไปไม่คุณผมจะไม่ทิ้งคุณไปไหนผมจะไม่ไปไหนทั้งนั้นน่ะแล้วนี่คุณเป็นอะไรเนี่ยทำไมมีแสงที่คอด้วย เฮ้ยนี่คุณนี่นี่คุณเป็น ผมไม่เคยเชื่อเลย พี่ว่าเรารีบหนีกันดีกว่านะคะถ้ามันรู้ตัวเนี่ยมันโดนทำร้ายเราแน่ๆค่ะ คุณผมไม่คิดเลยว่าคุณจะเป็นแบบนี้ ฉันขอโทษที่ฉันไม่ได้บอกคุณแต่ฉันกลัวว่าคุณจะรับไม่ได้ที่ฉันเป็นแบบนี้ฉันขอโทษอันนาคุณไม่ต้องขอโทษและคุณฟังผมนะผมไม่เคยรังเกียจคุณเลยที่คุณเป็นแบบนี้เพราะผมนะเชื่อในตัวคุณต่อให้คุณจะเป็นอะไรไปเนี่ยคุณก็ยังเหมือนเดิมจิตใจคุณก็ยังงดงามอยู่เหมือนเดิม ขอบคุณนายมากนะที่นายนะไม่รังเกียจฉันรักฉันในแบบนี้ขอบคุณจริงๆเลยคุณฟังผมนะต่อให้คุณจะเป็นอะไรเนี่ยผมก็รักคุณอยู่ดีเรื่องอื่นๆนะไม่เกี่ยวเพราะว่าจิตใจคุณนะดีเสมอไม่ว่าคุณจะเป็นอะไรฉันก็รักคุณเช่นกันนะกัปตัน
นะ เลย ฉัน
เอาล่ะตอนนี้ก็มีคนรู้ความจริงของนางเอกแล้วนะคะก็มาเอาใจช่วยนางเอกกันละกันนะว่าจะเอายังไงต่อถ้าชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วจ้าไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบาย